ไม้แล้วก็เรียนเชิญด้านบนเวทีเลยนะคะ น้องขยับขึ้นมาหน่อยลูก น้องแอปเปิลนะคะ สามารถติดต่อได้ที่ตำบลแม่ตาบนะคะ ส่วนแหล่งผลิตอยู่ที่อำเภอท่าสองยางค่ะ แบรนด์นาคีรี แบรนด์ที่ไปไกลไปถึงต่างประเทศแล้วนะคะ อินเตอร์ โกอินเตอร์เรียบร้อยแล้วค่ะ และขอเชิญนางแบบทั้งหมดนะคะ นางแบบทั้งหมดกลุ่มอาชีพนะคะ นางแบบกลุ่มอาชีพอีก 9 ท่านนะคะ เรียนเชิญท่านประธานอยู่ด้านบนก่อนค่ะ ยิ้มนะคะ ยิ้มด้วยความมีความสุขนะคะ เพราะว่างานนี้เป็นงานของพวกเรา ขุนห้วยแม่เวยค่ะ ค่ะ แล้วก็ผู้แทนของ <laughs> อลังการมากจริงๆนะคะ มีทั้งความสนุก ความไพเราะ แล้วก็มีความหมายด้วยนะคะ